สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอสินค้านะคะ สินค้าชิ้นนี้จะเป็นคอมพิวเตอร์พร้อมใช้งานรุ่น เค เอช สี่ หนึ่ง หนึ่ง Core i ห้า สามสี่เจ็ดศูนย์ สินค้าที่ลูกค้าจะได้รับนะคะ จะมีคีย์บอร์ดเมาส์ แอล อี ดี แผ่นรองเมาส์ขนาด เจ็ดสิบคูณสามสิบ เซนติเมตรสีดำ ลำโพงคอมพิวเตอร์ สองจุดศูนย์ แอล อี ดี ตัวรับ Wi-Fi ยู เอส บี Wi-Fi สองจุดสี่ กิกะไบต์ หรือว่า ห้า กิกะไบต์ สายไฟและสายจอคอมพิวเตอร์ครบชุดค่ะ ส่วนรายละเอียดของตัวสเปคคอมนะคะ จะมี Core i5 สามสี่เจ็ดศูนย์ รองรับ DDR3 เมนบอร์ด บี เจ็ดห้า จะมีให้ลูกค้าเลือกแรมนะคะ ไม่ว่าจะเป็น สี่ กิกะไบต์ แปด กิกะไบต์ หรือว่า สิบหก กิกะไบต์ และจะมีให้เลือก SSD ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ และ หนึ่ง ที บี ซึ่งสินค้าชิ้นนี้นะคะ ในตัวเครื่องยังมี PSU สี่ร้อย วัตต์ พัดลม CPU หนึ่ง เครื่อง พัดลมระบายความร้อน สอง เครื่อง เคสคอม และจอโค้ง ยี่สิบสี่ นิ้วค่ะ สินค้าชิ้นนี้สามารถใส่ HDD หรือว่า SSD ได้ลูกค้าสามารถเพิ่มได้ตามความต้องการได้เลย สินค้าชิ้นนี้ยังระบายความร้อนได้ทั่วถึงครอบคลุมทุกการใช้งานในยุคปัจจุบันด้วยนะคะ ดีไซน์ของตัวเครื่องนะคะ จะเว้าโค้งด้านหน้าแบบนี้สวยงามมากๆเลยค่ะ ซึ่งสินค้าชิ้นนี้นะคะ จะไม่ใหญ่มากไม่เล็กมากนะคะ ประหยัดพื้นที่ดีมากๆเลยค่ะ เมาส์และคีย์บอร์ดนะคะ ใช้งานอย่างคล่องมือเลยนะคะ น้ำหนักเบาดีมากๆเลยค่ะ ส่วนลำโพงนะคะ ไฟของเขาจะเปลี่ยนสีไปตลอดเวลาแบบนี้เสียงดีมากๆเช่นกันค่ะ สินค้าชิ้นนี้จะมีความทนทานต่อแรงกระแทกได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ทางร้านแนะนำเลยค่ะ สินค้าทางร้านมีการรับประกันทุกตัวหากลูกค้ามีข้อสงสัยสามารถทักแชทสอบถามได้เลย และลูกค้ากดติดตามทางร้านไว้นะคะ เพื่อไม่พลาดโปรโมชั่นดีๆในครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ